สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพานั่ง FC9J เจ้าโดมิเนเตอร์210โอ้สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับอยู่กับเสียนนท์ครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว รถตัวเองไม่ขับมาขับรถ รับจ้างเหรอ
ครับ
ฮะ
ขับรถรับจ้างสบายใจกว่า
นะอ้าวขับรถตัวเองไม่สบายใจป่ะ
โอ้ย
ฮะ
สงสารรถ
<laughs> ทำไมว่าสงสารรถ
ดูใส่เนาะทีมงานผมใส่
โอ้ ดักจะหนาวเนาะ นิ่มดีอยู่เด้ มีกี่เกียร์นี่6ว่ะ
ครับ
ภายในครับ
อย่างนี้แหละคนขับแมคโครมันยกสูงแล้วมันชอบใกล้กัน
ฮะ บ่ มันชอบแกล้ง ไหนดามหน่อยสิ ฮึบ เป็นไงรถห้าง ขับแล้วเป็นยังไง ฮะ
บอกไม่ถูกครับได้
เอา
ถ้าแรงมันได้อยู่ครับ
ฮะแรงได้เหรอ
ถ้า option สู้รถน้องไม่ได้ผมว่า
อ๋อ คงทนไหมทนไหมแบบแหนบหักไหมเคยหัก
ไม่
แหนบไม่หักเหรอ
ทน ทนมือทนตีนดี
นะ
ทนนะทน้
โอ ทนกว่ารถประกอบอ่ะ
ทนกว่า รถใหม่เนาะ
อันนี้รถมันกี่ปีแล้ว
2 ปีครับ
2 ปี
2 ปีมันสภาพนี้แล้ว เน้นใช้งานเลย
แต่ใช้งานหนักกันเนาะ
ไม่
เครื่องนี่ทนเลย อันนี้มัน 7
อันนั้น 10 ปีแล้วไม่เคยทำอะไร
นะ ตัว175คันนั้นนะ
ใช่
โอ้ 10 ปีแล้ว
เปลี่ยนแต่ยางเปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียว
เปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียว แหนบไม่เคยหัก
ไม่
โอ้ดูแบกขนาดนี้นะ โอ้ แต่ทีมงานนี่สายแบกจริงเนาะใส่ไม่ได้อู้เต็มอ่ะ
ถ้าแกชอบสั่งเบรก
อ๋อ สั่งแบกเลย
เมื่อวาน 10 ล้อวิ่งเลย
โอ
เมื่อวาน้
โห ลูกแป้ อันนี้เท่าแก่สั่งแล้วเนี่ย
ครับ
คอยดูเด้อ เขาใส่เลยจงอางอีกนะ นี่ <laughs> แต่เขาว่าพวกรถห้างอ่ะช่วงล่างมันทน
ทนทนทนจริง
อันนี้เฟืองเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
แต่คัน175คันนั้น
เท่าไหร่
อะไร837
837 แรงสูสีกันไหม
อู้คันนั้นแรง
ฮะ
คันนั้นอะไร
นะ แรงกว่า210อีก
มันยังไง คนละอย่างกันแต่210คันเร่งมันไวกว่าตัวนั้นตัวใหม่เขาทำคันเร่งมาใหม่
อ๋ออันนี้แบบเครื่องเดิมไม่ได้ remap ใช่ไหม
ไม่ครับเดิม
เหยียบแล้วมีหน่วงมีอะไรไหม
มันก็จะลำบากช่วงออกตัว
ช่วงออกตัว
ครับถ้าออกได้ก็เอาเขาไม่อยู่ ไปของเขา
มันต้องเบิ้ลก่อนใช่ไหม เบิ้ลเอารอบก่อน อ๋อ เวลาเปิด PTO ก็จะดังอย่างนี้
ครับ
เออมันดีเนาะมันช่วยเตือนเราเนาะ
ใช่
ถ้าเราลืมปิดอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็เตือนเราได้เนาะ เออ เออดีอยู่ดิ โอ้ยนี่รถ ออกอู่มันต้องติดอย่างนี้เนาะติดเสียงด้วย กันลืมลงน้ำเนาะ
ใช่ ก็ปลอดภัยไปอีกแบบ
ปลอดภัยเด้ ไอ้คุณทองพี่น่ะลืมลงน้ำเนาะ เทปุ๊บออกมาเลยเหรอ สายไฟขาดไป2 เส้น วันนั้นวิ่งฟรีเลย <laughs> นี่มันอยู่ดีเนาะ
ที่แรกก็คิดว่าเขามันเร็วไปไม่ได้เจอทางทางอะไร ได้ไปมันก็ไปเฉย
แต่พวกนี้เขาทดเฟืองมาแล้ว
ใช่ ห้างทดถึง1 2 3นี่ยังช้า นี่3
นะ ไอ้ที่เย็น ก็ถือว่านิ่มครับ นิ่มนวลดีแล้วเรื่องน้ำมันล่ะประหยัดไหม
ประหยัดครับ
อู้ราคาเท่าไหร่นะ
แต่ถ้าเทียบกับอีซูโคกสูงที่ผมไปขับผมว่าอีซูประหยัดกว่า
โอ้ยคันที่นู่นนะทีมอนุบาลอะไรดัมซิ่งนะ
ใช่ อนุบาลดัมซิ่ง
อ๋อ อีสูประหยัดกว่า
ประหยัด
อันนั้น 4HK ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ JO5E
ใช่
ใช่ไหม
ตัวนั้นก็รถห้าง
สี่สูบเท่ากัน
สี่สูบเท่ากัน อันนั้นก็รถห้างแต่เขา remap มา
อ๋อ รถห้างก็รถเสียป่ะ
ถังน้ำมันเขาเล็กนิดเดียว80 ลิตร ถัง80 ลิตรมีครึ่งถังประมาณ40 ลิตรผมวิ่งได้2 วัน
ทำงานไหมเนี่ยโอ้ทำงานอยู่ดิ โอ้ดะจะนับเตือนเอง โอ้ อันนี้รับจ้างวันเท่าไหร่เนี่ย
ผมนะครับ
ครับ
400
400
ครับ
โอ้ดี แต่พี่ไม่กล้าจ้างถึง400หรอก แล้วจ้างขับรถเองเท่าไหร่350
รถเอง
ฮะ
ขับรถเองกินเปอร์เซ็นต์
กินเปอร์เซ็นต์ยังไงแบบไหนร้อยละ
60-40
60-40คนขับได้40
ใช่
ฮะ จริงนะ
ใช่
อุ้ย
หักน้ำมันก่อนหักน้ำมันแล้วก็หา
อ๋อให้กินเปอร์เซ็นต์ไม่ได้จ้างรายวัน
ใช่ครับ เหมือน หางานไปในตัวไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะเหมือนรถตัวเองแท้ๆใช่
อ๋อกินเปอร์เซ็นต์ เอ้ารายวันไม่ดีกว่าเหรอ
ดีครับรายวันรายวันยังไงก็ได้
ฮะ ไม่รู้อ่ะพี่จ้างแต่รายวันเนาะ เอ้ารถเท่าแก่วะ วิ่งเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยครับออกสองได้ไหม
ออกได้
อืม เท่าแก่จะออกไมโครอีกไหม
ได้ยินแว่วๆว่าจะออกคันใหญ่
หืม
ว่าจะออกคันใหญ่คันหนึ่งแต่ไม่รู้
ใช้ดีไหมโคมาสุคันนี้
ใช้ดี
นะ
คนขับเขาว่าแรงดี
เออ
แรงไม่ตก
อ๋อ ดีเลย อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยใช่ไหมออดเนี่ย
ใช่ ใช่
น่าสนใจครับ นี่ มีไฟเตือนด้วยแล้วก็มีเสียงออดด้วย ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยสะโอ้ นี่ปี ที่แล้วพี่มาถ่ายตรงนี้เองที่ชีนมาวิ่งนี่ลอกนาตรงนี้
เสียโดมทีมงานเสียโดมมาครับ
ไอตอนมาร์คทรีเนี่ย
ใช่
เออนี่ลอก
นี่ตรงนี้ที่เขาขุดยังไม่เสร็จเลยย้ายออกก่อน
ใช่ อ๋อ พี่ว่าเอ๊ะคุ้นๆว่ะเลี้ยวเข้ามาในซอยนี่ เท่าแกมาส่งข้าวเหรอ
น้ำมัน
โอ้ส่งน้ำมัน ก็ ผมนั่งดูแล้วก็มีความรู้สึกว่า นิ่มดีนะครับนิ่มนวลดีครับ มันก็ไม่ค่อยเด้งนะ มันไม่ค่อยแบบเรียกอะไรเรียกโยกอ่ะ รถห้างเนาะ แหนบเยอะไหม
ไม่ ข้างหน้านิดเดียวข้างหลังก็ ปกติ
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันหน่อยนะ อีกสักช็อต
ผมจะลองออกสอง
ฮะ ออกสองเลยอ๋อเดี๋ยวพี่จะลงไปข้างล่างดู
ผมจะลอง
ออกสองด้วย ใส่เลยเจ้างาเลยเท่าแกมาแล้ว เท่าแกบอก เท่าแกชอบครับใส่เยอะๆงานจะได้เดิน งานเยอะไหมเท่าแก
ไปเรื่อยๆแหละ
ไปเรื่อยๆเหรอโอ้ เมื่อไรจะออกอีกคันครับ
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้ว
ต้องงวดก่อน
<laughs> อันนี้ส่งเดือนเท่าไหร่นะ
อันนี้775
75,000ไปไหนต่อเนี่ยเสร็จนี่
โน่นอยู่ฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งฝั่งคลองเขานู่น
อ๋อมีอีกคันหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่130อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อตัว103โอ้ออกสองสบายสบายเลยครับ130ทำอะไรเท่าแก
ถนนดินแหละ
ทำถนนบ่
ใช่ใช่ คนละฝากคลอง
โอ้งานเดียวอ่ะ
เคลียร์ลิงอยู่เคลียร์ลิงให้ ไอ้คันที่ย้ายไปตามแหละ
อ๋อโอ้งานเยอะมาก สายแบกต้องจัดยางพันมาแล้ว ยางพันคอกสูงๆอ่ะ แบกไปเลย คันนี้10 ปีแล้วเหรอ
ใช่ถึงละ
อู้ เสียอะไรบ้างไหม10 ปีเลย
ไม่นะ
ไม่เสียเลยเหรอ
เครื่อง
ฮะ
ถ่ายมันเครื่องมีเมื่อกี้เปลี่ยนดอกจอก
อ๋อ
นั่นเอง
เปลี่ยนแค่ดอกจอกไปรอบเดียว
ใช่
เครื่องนี่ทนเลย
คุ้มอยู่รถใหม่น่ะ
เท่าไหร่นะกี่ล้านนี่ ตอนนั้นน่ะ
คันนี้1.4 ล้านหรือเปล่า
1.4 ล้านป่ะ โอ้โห
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ไล่โดมิเนเตอร์เท่าไหร่นะ
ไม่ได้หรอก
ล้านแปดวะ
ประมาณนั้นแหละประมาณ1.8 ล้าน มันจะถูกกว่ารถโม่อะ
อ๋อ
รถโม่มัน1.9 ล้าน
รถโม่1.9 ล้าน ไป โอ้ทนอยู่เด้ไม่ค่อยซ่อมเนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับกับเจ้าโคมาสุ PC 210